งานของครูนั้นเป็นงานพิเศษ ที่จะหวังผลตอบแทนเหมือนงานอื่นๆได้โดยยาก ผลตอบแทนที่สำคัญย่อมเป็นผลทางใจ ได้แก่ความปิติชุ่มชื่นใจที่ได้ฝึกสอนคนให้ได้ดี มีความเจริญประการหนึ่ง กับได้ผูกพันจิตใจคนเป็นพันเป็นหมื่นไว้ได้อย่างแน่นแฟ้น อีกประการหนึ่ง ผลตอบแทนเช่นนี้ เมื่อมองดูให้ลึกซึ้งแล้ว ย่อมจะเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง และประเสริฐกว่ายศศักดิ์ อำนาจ และประโยชน์ทางวัตถุอื่นๆมากมายนัก ครูจึงไม่มีเหตุผลอันใด ที่จะต้องแสวงหาความพอใจในประโยชน์อื่นทางวัตถุเกินความจำเป็น เพราะถ้าหากหันไปหาประโยชน์ทางวัตถุกันแล้ว ก็จะทำหน้าที่ครูได้ไม่เต็มที่ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า
เครือข่ายสถานศึกษา เครือข่ายที่ สิบสอง ภูสมุย มีสำนักงานเครือข่ายตั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาขาม ตำบลสำโรง อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง มีโรงเรียนซึ่งตั้งอยู่ในเขตตำบลเหล่างาม จำนวน สี่ โรงเรียน และ หนึ่ง โรงเรียนสาขา ตำบลสำโรง จำนวน หก โรงเรียน รวมทั้งสิ้น สิบ โรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนสาขา ในปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เกษียณอายุราชการ จำนวน สอง ท่าน ดังต่อไปนี้
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
นางจงจิต สิมมณี ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม อายุ หกสิบ ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หมู่ ห้า บ้านหนองฟานยืน ตำบลเหล่างาม อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี มีบุตรชายหนึ่งคน คือ นายทิติจิต สิมมณี ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยส สามสิบสี่ หมู่ ห้า บ้านหนองฟานยืน ตำบลเหล่างาม อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนบ้านสารพี ตำบลโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนบ้านโพไซ ตำบลโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จากโรงเรียนเขมราชพิทยาคม อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง จากโรงเรียนสุวรรณวิทยา อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากโรงเรียนอาเวมาริอา อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา ปกส วิทยาลัยครูอุบลราชธานี อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษาประกาศนียบัตรพิเศษ ครูมัธยมศึกษา พม กระทรวงศึกษาธิการ จบการศึกษาครุศาสตรบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ทำงานครั้งแรก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง โรงเรียนสุทธิวงศ์ อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันรับราชการครูโรงเรียนบ้านดงตาหวัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นที่สาม ชื่อ ช้างเผือก พระราชทานเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นที่สอง ชื่อ ทวิตอาภรณ์ พระราชทานเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รางวัลความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน รางวัลครูดีศรีถิ่นไทย จากหนังสือพิมพ์แกนกลาง
คำบ่นว่า
ให้ไว้ณวันที่สามมิถุนายนพุทธศักราช
ความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
คอยชี้หนทางเดินให้
ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี
ร้อยเหนื่อยพันหนัก
ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
กลั่นเป็นรัก แรงห่วงใย
ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
และจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษา
เป็นคุณผู้ให้วิชา
เมื่อวันที่ สิบหกมกราคมพุทธศักราช
ทุ่มเทเพื่อศิษย์
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
จากจิตวิญญาณของครู
ได้รับโล่แสดงความเป็นผู้มีอุปการะคุณ
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
ต่อสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา
ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา
เมื่อวันที่สอง มิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง ด้วยแรงหวัง
อยู่ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ ระยะเวลาในการปฏิบัติราชการเป็นเวลาจำนวน สี่สิบสาม ปีค่ะ คติประจำใจในการทำงานก็คือเต็มความรู้ เต็มความสามารถ และก็เต็มเวลาค่ะ ความประทับใจตั้งแต่บรรจุมานะคะ รับราชการมา ก็ประทับใจในบริบทของโรงเรียนนะคะ ที่มีผู้บริหารที่ดี นักเรียนที่ดี คุณครูที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดี ชุมชนที่ดีค่ะ อยากจะฝากความรู้สึกถึงลูกๆทุกคนนะคะ ก็คือขอให้เป็นครูด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูนะคะ ทำงานด้วยความจริงใจจริงจัง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับตัวนักเรียน ตัวครู และตัวผู้บริหารค่ะ
กันยายนมาเยือนเหมือน
นายจันดี คัทมาน
คิด
ประวัติส่วนตัว
การผ่าน
เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช
ผ่าน
สองพันห้าร้อยสาม อายุ หกสิบ ปี
แข่งกับดวงจะ
ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ แปดสิบสี่หมู่
กี่ร้อยเรื่อง
สอง บ้านนาห้าง
ที่
ตำบลสำโรงอำเภอโพ้ไซ
ต้องสู
จังหวัดอุบลราชธานี
ราชการแน่แท้ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยน
คู่สมรส นางบุญมา คัทมาน มีบุตรธิดา สามคน
ไม่ดำรงคง
ชายหนึ่งคน หญิงสองคน
เกษียณเข้ามาใกล้
ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ แปดสิบสี่หมู่สองบ้านนาห้าง
เหมือนใบไม้แก่เกินกำดัด
ตำบลสำโรง
ต้องผลัด
อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี
ต้นไปเป็นวัฏจักรตามหลักเก
ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนวัดบ้านดอนชาติ ตำบลสองคอน อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี
ยังไม่ลบภาพ
จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนบ้านจอมปลวกสูง ตำบลสองคอน อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนดำรงวิทยา ตำบลนาตาล อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี
เดือนเกษียณเปลี่ยนทาง
ประวัติการทำงาน ทำงานครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในตำแหน่ง
ร่วม
นักการภารโรง โรงเรียนบุญจิราธร
ต้องกล่าว
ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ช่างไม้ชั้นสี่ โรงเรียนบุญจิราธร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสอง ความภาคภูมิใจสูงสุดในการทำงาน ได้ทำหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นกลไกส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนคุณภาพของโรงเรียน โดยเฉพาะเรื่องความสะอาดของอาคาร และบริเวณโรงเรียน ทำให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ทำให้โรงเรียนได้รับคำชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่และแขกที่มาเยือน
จบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิต
นายจันดี คัตมาน บรรจุแต่งตั้งเป็นลูกจ้างประจำโรงเรียนบุญจิราธรเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง รวมอายุราชการได้ สามสิบเอ็ด ปี คติประจำใจในการทำงาน ขยัน ประหยัด รู้รักสามัคคี ทำดีทุกวัน ความประทับใจในการทำงาน ผมได้ทำหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ เป็นกลไกส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนของโรงเรียน โดยเฉพาะเรื่องความสะอาดอาคารบริเวณโรงเรียน ทำให้โรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน สะอาดปลอดภัย จนโรงเรียนได้รับคำชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่และแขกที่มาเยือน สิ่งต้องการที่ฝากไว้ให้น้องๆรุ่นหลังก็ขอฝากน้องๆลูกๆรุ่นหลังได้ทำหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ ขยัน อดทน จงช่วยกันรักษาความสะอาดของโรงเรียนให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ดูแลลูกๆนักเรียน และทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
อย่าเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน